หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ เด้อนะครับนี่ แบบเส้นเล็กนะครับนี่ ราดหน้าแบบเส้นเล็กนะครับ โยมมาทำภัตตาหารถวายที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ มาถ่ายตอนแรกนี่เห็นแต่ความมืดนะครับ ก็เลยมาอีกรอบสองนะครับ จะได้เห็นหน้าคนทำนะครับ เด้อทั้งคนทำทั้งคนเตรียมนะครับ มาเมื่อก่อนเห็นแต่เสื้อลายนะครับ ก็เลยย้ายเวลาใหม่นะครับ มาดูหน้าคนทำนะครับ เห็นหน้าเห็นตาแล้วนะครับเนี่ย มาครั้งก่อนเห็นแต่ความมืดนะครับ <laughs> เด้อนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายครั้งที่สองนะครับนี่ ร้านโกแตมแวมโบนะครับ มันมืดโพดครับอันพา <laughs> วิดีโอแรกมันมืดโพดเห็นแต่เสือไล่แวบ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  นี่นะครับเนี่ยอร่อยไม่อร่อยให้ดูลีลาของพ่อครัวนะครับนี่ ยิ่งเสียงดังแรงเท่าไหร่ยิ่งอร่อยนะครับ <laughs> วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับสรงน้ำ พระพุทธรูปนะครับ และก็สรงน้ำพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ลูกศิษย์ลูกหาทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ เดินทางมาร่วมสรงน้ำพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ก็เลย นะครับทำโรงทานพิเศษนะครับ กรณีพิเศษนะครับ ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ไป ตั้งโรงทานนะครับ ที่วัดบ่อชะเนงนะครับ บุญประจำปีของวัดบ่อชะเนงนะครับ วันนี้ทั้งเส้นใหญ่เส้นเล็กนะครับ เส้นใหญ่ก็หนึ่งร้อยกิโลนะครับ เส้นเล็กก็หนึ่งร้อยกิโลนะ อันเส้นใหญ่นี่แล้วไปแล้วบ่นี้
แล้วเหรอครับ
เหลือแต่เส้นเล็กเตียง
อันนี้เส้นหมี่ครับ
เป็นเส้นเส้นมีเนาะเนี่ยนี่เนาะ
เส้นเส้นหมี่
เส้นมีนะครับ ใครชอบเส้นใหญ่ก็ทานเส้นใหญ่นะครับ ใครชอบเส้นเล็กก็เส้นเล็กนะครับนี่ ถ่ายรอบที่สองนะครับ ถ่ายรอบแรกมืดเหลือเกินนะครับ เห็นแต่เสื้อลายไหวๆนะครับ <laughs> มาตั้งอยู่ข้างนอกนี้นะครับ เพราะว่า ควันมันแรงนะครับ ก็เลยมาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ถ่ายแบบ exclusive เลยนะครับ โอ้ ดูดูลีลาของพ่อครัวนะครับ นู่นนะครับ ปกติเปิดร้านอยู่ไสนี่
ปีดีครับ
ฮะ
อยู่ปีดีสามเก้าครับ
ปีดีสามเก้า ที่กรุงเทพนั่นบ่
ครับผม
ปีดีสามเก้านะครับร้านโกแตมแวมโบนะครับ เนอะไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับเนี่ย วันนี้พิเศษนะครับ มาทำอาหารที่วัดบ้านเขาปอนะครับ ญาติของพระอาจารย์พระครูบดีกานุเพียรนี้นะครับเนี่ย ปีดีสามเก้านะครับ ปีดีสามสิบเก้านะครับ <laughs> ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่านะครับ ดูลีลาของพ่อครัวนะครับนี่ โน่นนะครับ ฝีมือกุ๊กเทวดาเลยนะครับนี่ ลีลาไม่ธรรมดานะครับ ยิ่งลีลามากยิ่งอร่อยมากนะครับ <laughs> ถ่ายแบบ exclusive เลยนะครับนี่ มาตอนเช้าๆมันมืดเกินไปนะครับได้ยินแต่เสียงมั่วนะครับกับชุดลายๆนะครับ <laughs> อย่างอย่างอื่นมองไม่เห็นนะครับ เด้อ นู่นนะครับ <laughs> ใส่เวลาบ่ดนบ่ได้ตั้งนานแล้วนี่เนาะ
บอกครับ
เด้อนะครับ อันนี้เป็นเส้นหมี่นะครับเส้นเล็กนะครับส่วนเส้นใหญ่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ ประมาณตีสี่สี่สิบห้านาทีนะครับ หรือมาแต่ตีสามหุ่นบนนี้
มาฮอดตีสามสามครึ่งครับ
ตีสามครึ่งนะครับโยมมานะครับเตรียมนะครับแต่ว่ากระผมอาตมาภาพนี้ออกมาจากสถานที่ทำวัดนะครับประมาณ ตีสี่นะครับเกือบห้าสิบนาทีนะครับเดินมามันมืดๆอยู่นะครับมาถ่าย ภาพก็เลยได้แต่เสื้อลายนะครับ <laughs> ไม่ได้เห็นหน้าพ่อครัวนะครับ เด้อ เส้นเล็กนี่เส้นหมี่นี่หนึ่งร้อยกิโลนะครับส่วนเส้นใหญ่นะครับ ก็หนึ่งร้อยกิโลเหมือนกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาถ่ายแบบ exclusive นะครับ จะได้เห็นลีลาของพระครัวนะครับ ใส่น้ำมันนะครับนี่ เติมน้ำนะครับเนี่ย ไอ้เพิ่นหันหน้าไปทางพุ่นแหน่ไทย เอาแต่ปีกหมวกได้อันนี้ <laughs> ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ โอ้ควันขโมงเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูบาอาจารย์ก็มาช่วยจัดนะครับภัตตาหารนะครับญาติโยมก็มาช่วยจัดนะ อันมองนี่เขาเอิ้นหยังเนี่ย
ให้หนาค่ะ
น้ำราดหน้าบ่เนี่ย เด้อนะครับ คนถ่ายรูปนี่ไม่รู้นะถามเอาอย่างเดียวนะครับข้อมูลก็มาเอาตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับตรงนั้นเป็นผัดเส้นนะครับตรงนี้มาทำน้ำราดหน้านะครับเนี่ย อันขอความเมตตาหันหน้ามาดูกล้องหน่อยมา ยิ้มด้วยเด้อใครไม่ยิ้มปรับห้าร้อย <laughs> ลืมบอกไม่ขั้วยิ้มตัวหัน ถ้าไม่ยิ้มปรับห้าร้อยได้นี่ ทิดเบิ่มก็ยิ้มเนี่ยมันยังเจ้านะ <laughs> โอ้ย
กำลังเคร่งเครียด
<laughs> กั้นใจยิ้มมาก่อนดิ เด้อนะครับวันนี้พิเศษนะครับจะได้ฉันภัตตาหารพิเศษนะครับ ครูบาอาจารย์ก็มาช่วยกันจัดภัตตาหารนะครับนี่ คัดแต่คนหนุ่มๆนะครับมาจัดนะครับเนี่ย มันจะไม่ได้ฉันก็ตอนว่าคนหนุ่มๆนี่แล้วนะครับเนี่ย แผนกของหวานนะครับคัดแต่คนหน้าตาหวานๆนะครับมาทำของหวานนะครับเนี่ย เด้อนะครับ <laughs> ไม่ได้พูดประชดเด้อนะครับพูดในขำเฉยๆนะครับ นี่นะครับเนี่ย มาครั้งหนึ่งแล้วแม่ครัว <laughs> ยังไม่ได้จัดนะนี่มาครั้งที่สองนะครับนี่ <laughs> มาครั้งก่อนนี่เช้าเกินไปนะครับ แผนกของหวานวันนี้งานเยอะนะครับเนี่ยจะได้สรงน้ำพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ และคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ฉันภัตตาหารเบาๆในช่วงเช้าๆนะครับ นะครับ ขัดจนถ้วยถลอกเลยนะครับ
ของหวานค่ะอันนี้ของหวานโดยแท้
ถ้วยของหวานเตรียม เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ เป็นช่วงเตรียมภัตตาหารเช้าๆนะครับ